มาแล้วครับ <coughs> มาแล้ว ฮอดนี่ก็แสดงว่าฮอดบรบือแล้วครับ มาสารคามบ่ซื้อมันแก้วก็ซ้ำมาบ่ถึงพี่น้อง
จ้ามันสิ
บ้านเฮาคือบ่หนาวเหรอ เศร้าหนาวแล้วบ่
แอร์ในรถหนาวกว่า
เนาะ มึงหันว่าหนาวครับไหมสารคามไหม
หนาวยังดังไฟกับจ้ะ
นั่นบ่ โอ้หลายพี่น้องมันเจียว มาสารคามบ่ซื้อมันแก้วแสดงว่ามาบ่ถึงครับ ของมันต้องซื้อพี่น้อง มาบ่ซื้อแสดงว่ามาบ่ถึง
ว่าที่เนาะ
มันแก้วนะนี่หวานพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ จากนี้ไปกันทราครับประมาณจัก สี่สิบห้าสิบโลนี่นะครับ อันนี้สามพวงร้อยป่ะเนี่ย หรือจังไดเนี่ยมันแก้ว
ของบนจ้าสามพวงร้อย
เอาเอา
อันนี้สี่โลร้อย
ฮะ นี่แตงโมน้ำพี่น้อง แคนตาลูปก็มีตัวนี้ อันนี้หมากยัง หมากอือญี่ปุ่นมั้วะเนี่ย
อันนี้สี่โลร้อยค่ะ
อันนี้ซีโร่ร้อยป่ะ
จ้าอันนี้สี่โลร้อยเพราะว่ามันไหนมันมันก็ทอกันนะคุณมาจากสวนแล้ว
ซีโร่ร้อยนี่มันจากอันตั้งแต่ซีโร่นี่
กระสิบ ทางนึงยังสิล่ะจ้ะว่าบ่แม่บ่บ่ถึงหรอกจ้ะนี่
นี่บ่ซีโร่ เออเอาเอาลองมึงดู
ทางนึง แบบนี้มั้ง
ครับเอาลองมึงซีโร่ร้อย
เนี่ยจะว่าในถุง
บ่ถึง
สามโลของ
เขา
จะเอาไป
เอาใส่อีกโลนึง
ค่ะ
เออ
เอาเอาแบบนี้มาค่ะ
เอาใส่อีกโลนึงเป็นซี่แล้วก็เอาเอาพวกนั้นน้ำ
อ๋อ
เอาพวกนั้นน้ำสามพวงร้อยนั่น ถ้าใส่นี่เห็นมันได้สี่โลกัน เอาสารคามคือฮ้อนเนาะไม่เนาะพี่น้อง เว้ย ฮ้อนครับบ่หนาว มึงหันโทรมาสารคามว่าหนาวแห้งว่าซั่น
โอ้ยลบ
หนาวกินข้าวก็บ่ได้ว่าหนาวแห้งว่านี้ก็จังฮ้อนบัดนี้เอา มาหอดนี่ก็แสดงว่า ใกล้ใกล้ถึงกันทละแล้วครับมาหอดนี่ นี่ครับของมันต้องซื้อครับ
ว่าหันแห่งลมค่ะแม่ทั้งหนาวทั้งลมฉันเหรอ
แม่นบ่
แม่นมื้อนี้ก็ลมมื้อนี้ลมอยู่นะ
มันแกวบรบือครับ ต้องมันแกวบรบือครับพี่น้องหวานหนานี้หวานหนานี้บ่จืด หนาหนาวนี่ ใกล้แล้วครับใกล้หอดบ้านเราอยู่ว่าสักสี่สิบห้าสิบโลเนี่ยมั้งกันทละเนาะ กันทละไม่ใช่อีกจักโลฮะ กันทละไม่ใช่ห้าสิบโลเนาะ
อันนี้ หัวน้อยหัวใหญ่ เอาเอาแบบหัวน้อยหัวใหญ่
แบบ เอาร่วม เอาเอาหัวน้อยอันหนึงแล้วหัวใหญ่สองใช่ไหม โอ้เงินเฮีย <coughs> ของมันต้องซื้อครับของมันต้องซื้อพี่น้อง <coughs> เดินทางมาตั้งแต่บ่ายสามเลยจากนนทบุรี จังหวัดครับ
สองร้อยค่ะ
แถมยังนี่ไหมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยว
แถมนะแถมนะ <coughs> หาของแถมเอ้ยหอนหาหอนเนี่ย ว่าเป็นหนาว บักแค่นตะลุบถุงยาบาทเนี่ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
สีเหลืองสี่ร้อย
อันนี้หมากอีหยังนี่ครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ฟักทองญี่ปุ่น
นี่ เออฟักทองญี่ปุ่นขายยังไงเนี่ย
อันนี้โลห้าสิบค่ะ
มันหน่วยหนึ่งมันจะโลเนี่ย
ร้อยหนึ่งประมาณโลกลัวสองโลโลกลัวสองโล
อันนี้อันนี้ประมาณจากโลหน่วยหน่อยสิ
อันนี้อันนี้มือไม่ใช่น้อยหน่อย
จากโลเนี่ย
ประมาณโล
เอาลองมึงดู
สี่
อันนี้จ่ายเงินแล้ว